กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลยโอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอก ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก ค่ะ ฤดูหนาวนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ สอง เพื่อเข้ารอบ แปด ทีมค่ะ
แล้ววันนี้อย่างที่บอกกันไว้นะครับอย่างที่พูดกันไว้มีทั้งโรงเรียนใหม่และโรงเรียนเก่าครับวันนี้เป็นโรงเรียนที่เคยมาแล้วอย่างโรงเรียนแรกนะครับวันนี้โรงเรียนที่เคยมาแล้วโรงเรียนประจันตราชบำรุงนะครับจากจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อใกล้ๆนี้เองนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนหนูชอบชื่อโรงเรียนเขามากเลย
อ้าว ทำไมครับ
โรงเรียนต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะคะ
อ่ะฮะ
โรงเรียนทุ่งกวาวค่ะ วิทยาคมนะคะ จากจังหวัดลำปาง
นี่ครับผมถึงไม่กล้าพูดเองผมจะกว้างเป็นพิเศษแล้วกว้าวเงี้ยโอ้โหไม่ไหว
ค่ะ <laughs> กวาวอาจจะเป็นภาษาเหนือ
ครับผม
ค่ะอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าน้องๆทั้งสองโรงเรียนเนี่ยเขาเตรียมตัวกันมายังไง
ไอ้โรงเรียนไม่เคยมานี่สิเขาเตรียมอะไรมาล่ะ
อ๋อ เขาตื่นเต้นไหมเขาจะระงับความตื่นเต้นยังไงนะคะ
ครับ
ต้องไปดูกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของน้องๆกันครับมาแข่งครั้งแรกรู้สึกไงกันบ้างครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ อึ้ง แบบ มันเป็นครั้งแรกเหรอแบบเออเราเราจะไปชิงช้าสวรรค์เหรอแบบมันก็ตื่นเต้นนะ
แม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับ มาดูชุดแดนเซอร์กันบ้างครับเอ๊ะทำไมมีสองชุดไม่เหมือนกันล่ะครับน้องตอบหน่อยครับเพราะอะไรครับน้อง
แต่เป็นสองชุดค่ะ มีแดนเซอร์กับนางรำค่ะ
แม่ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองนะครับสองชุดสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ตกแต่งเพียบทำอะไรกันอยู่ครับน้อง
อ๋อตอนนี้กำลังทำหัวแดนเซอร์อยู่
โอ้โหตั้งใจทำกันเต็มที่เลยนะครับอ้าวเร่งมือกันหน่อยครับเดี๋ยวจะไม่ทันสู้ๆ
สวัสดีเจ้าหมูเฮาโรงเรียนตุงกว่าวิทยาคม วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรก เราขอให้เป็นกำลังแรงกำลังใจเชียร์หมูเฮาเตอนะเจ้า
เอาละครับขอสักขนาดนี้ไม่เชียร์ไม่ได้แล้วมาดูโรงเรียนต่อไปกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาจากโรงเรียนไหนกันครับน้อง
โรงเรียนจันตราชบำรุงค่ะ
และวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
ก็เต็มที่ที่สุดค่ะ จะเอาให้เข้ารอบให้ได้ค่ะ
เอาละครับมั่นใจขนาดนี้แล้วเพื่อนๆล่ะจ๊ะอยู่ไหนกันเนี่ย
ครอบตัวอยู่ค่ะ
ฮะพอกตัวโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ครับเบื้องหลังของจริงต้องเป็นแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอ๊ะนักดนตรีอยู่ไหนกันครับ
การดนตรีโอ้ตอนนี้กำลังขมักเขม้นเลยครับ
ขมักเขม้นขนาดไหนอาจารย์พาไปดูหน่อยครับ
นี่ครับกำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยครับนักดนตรี
เอ่ออาจารย์ครับไหนล่ะครับซ้อมกันเอ๊ะนี่ก็เกมอาจารย์ครับไหนล่ะครับที่ซ้อมกันขมักเขม้น แม่ที่แท้อาจารย์ก็บอกว่าเป็นการฝึกนิ้วมือไว้สำหรับเล่นดนตรีไงครับ ยังไงก็สู้ๆกันทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับแต่ตอนนี้ไปชมเรื่องรัก